สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะพี่ยะค่ะ วันนี้ก็แปลกตานิดนึงนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถเมล์ค่ะ กำลังจะไปสี่แยกคอกวัวนะคะ อ่า ถึงแล้วนะ วันนี้จะพาชมหอสมุดเมืองกรุงเทพค่ะ นี่เป็นทางเข้านะคะ เราเนี่ยมีบัตรประชาชนแค่ใบเดียวก็ใช้บริการได้เลยนะคะ ทางเข้าโอโถงมาก แล้วก็การตกแต่งดูหรูหรานะคะ ดูสบายมากเลย ด้านหน้าทางเข้าก็จะมองแบบ คือเป็นห้องโถงโปร่งๆนะคะ สามารถมองทะลุขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้เลย สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็ตกแต่งสวยงาม มีที่นั่งรอนะคะ เป็นโซฟา แล้วก็ฝั่งด้านในนู้นนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นจุดที่เราสามารถเข้าไปฝากของได้ค่ะ มีล็อกเกอร์ฝากกระเป๋านะคะ เมื่อฝากกระเป๋าเรียบร้อยเราสามารถเข้ามาข้างในได้เลยค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ เอ่อ เท่าที่สังเกตดูก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหนังสือนิตยสารนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะมีพวกหนังสือ เอ่อ ท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ยังมี เอ่อ เครื่องคอมพิวเตอร์ให้ใช้ด้วยนะคะ นี่เป็นมุมเป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ สามารถมากับเพื่อนมานั่งอ่านหนังสือกันเพลินๆได้ แล้วก็รอบๆห้องโถงนี้ก็จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อีกแบบจำนวนหลายเครื่องมาก เอ่อ เราก็สามารถเข้าไปนั่งใช้บริการได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เป็นภาพรวมๆของชั้นแรกนะคะ หรือชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นด้านในนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับโถงบันไดนะคะ จะเห็นว่าตรงใกล้ๆโถงบันไดนะคะ จะมีห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ห้องนี้เป็นห้องฉายภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ นี่ก็เป็นโถงบันไดด้านในนะคะ ซึ่งสามารถเดินขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากขึ้นลิฟต์ก็ได้นะ ลิฟต์จะอยู่ด้านหน้าค่ะ เป็นตึกเก่าที่สวยงามมากๆเลยค่ะ คราวนี้เราขึ้นมาที่ชั้นลอยกันนะคะ ชั้นนี้ก็จะมีหนังสือเด็กๆเยอะนะคะ เป็นพวกนิทานเล่มใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีห้องนะคะสำหรับให้เด็กๆเข้าไปนั่งอ่านหนังสือด้วยค่ะ พื้นที่โอ่โถงมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีที่ให้อ่านหนังสือเยอะมาก อันนี้พามาที่ชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็จะมีมุมอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็มีหนังสือพวกแนววรรณกรรมโลกด้วยนะคะ พวกแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรพวกนี้ไปหาอ่านได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ บนชั้นหนังสือ ซึ่งจริงๆ เอ่อ วันที่ไปนะคะ เป็นวันที่ทดสอบระบบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ดูแล้วหนังสือจะยังไม่ค่อยเต็มเชลฟ์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเปิดจริงนี่ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะคะ นี่ชั้นนี้นี่ก็ยังอยู่ในชั้นสองนะคะ ก็จะมีพวกหนังสือนิยายอะไรให้ให้อ่านเยอะมากเลยค่ะ มีชั้นหนังสือมากมายแล้วก็ เอ่อ ที่สำคัญนะคะ มีโต๊ะให้นั่งอ่านหนังสือหลายๆมุมนะคะ ชิลๆเลย ใครที่ชอบอ่านหนังสือแนะนำเลยดู ดูนะคะ อันนี้ก็นั่งบนโซฟา นั่งชิลๆสบายๆ อ่า พี่ก็ได้มาเล่มหนึ่งนะคะ ก็ หาโต๊ะนั่งได้ละ ก็มาลอง ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นโต๊ะกว้างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะอย่างนี้ก็นั่งสบายดีนะคะ ก็ขอมานั่งอ่านหนังสือชิลๆก่อนนะคะ พักผ่อน สบายๆ หรือถ้าว่าใครไม่ชอบโต๊ะแบบนี้นะคะ ก็จะไปนั่งเป็นมุมโซฟาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ดูไกลๆไปอีกนะคะ ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็มีโต๊ะให้นั่งอีกเยอะแยะเลยค่ะ ไปเลือกหามุมอ่านได้เลย อ่า ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสามแล้วนะคะ เป็นชั้นบนสุด ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นห้องที่แบบจัดแสดงพระราชกรณียกิจนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นที่พื้นที่แสดงนิทรรศการเป็นรูปถ่ายนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ก็จะมีพวก เอ่อ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงอะไรพวกนี้นะคะ สามารถเข้าไปศึกษาได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งในชั้นสามนะคะ มีโต๊ะให้นั่งทำงานได้ด้วยนะคะ นี่ที่สำคัญเลย มีปลั๊กไฟด้วยนะคะ สำหรับ เอ่อ ชาร์จแบตเสียบคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ และอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะคะ ของหอสมุดนี้นะคะ มีพื้นที่ให้เรามานั่งอ่านหนังสือมากมายเลย ใครชอบก็หอสมุดจะเปิดเป็นทางการวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ เอ่อ ทุกคนก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ค่ะ แนะนำนิดนึงสำหรับ เอ่อ คนที่จะเอารถมานะคะ ที่นี่ไม่มีที่จอดรถให้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปหาจอดบริเวณใกล้เคียงนะคะ อย่างเช่นวัดหรือว่ากองสลากเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ และอย่าลืมนะคะน้องๆสามารถติดตามพี่ได้อีกสองช่องทางนะคะ ก็คือ Facebook Fanpage นะคะกับ ไอ จี ของพี่ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย